สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารสวรรค์เนาะวันนี้เฮาสิพาพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุทุกคนแหละไปเบิ่งสาวจอยเปิดคุดจิหล่อหรือว่าจิโป่มเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแรงๆแต่ก็มื้อนี้ก็แดดร้อนหลายแหละเนาะ เฮาก็อยู่เทียงนาเฮาคือเก่ามื้อนี้เพอมื้อนี้เฮามา แก่ข้าวเมื่อใส่เหล้าหรือว่าคนข้าวเมื่อใส่เหล้าแหละเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชม บอดเปิดคุดเนาะ ว่าสิได้พอกินบ่หรือว่าใดเพราะว่าช่วงนี้จะหล่อมันก็ไข่แล้วก็มันก็เริ่มแบบว่า บางตัวมันก็เริ่ม บ่ค่อยสิแซ่บปานใดแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ตัวแม่มันก็ยังมันอยู่หรือว่าตัวเมียมันแหละเนาะ แดดแต่ก็มีลมเย็นอยู่เนาะมื้อนี้เนาะไปเบิ่งไปชมกันผู้อยู่ทงหน้าผู้เพิ่นเลาะอยู่ให้หน้าผู้ จักสิได้บ่ได้ อย่าบอกนะว่าสิมาเลย สิพาพี่น้องมาเบิ่งคุดจิหล่อเนี่ย ว่าจะหล่อสิตายน้ำจักโตมื้อนี้ <laughs> เลิกบ่ แด
บ่เลิกบ่ตื้น
ดแห้ง
ในปากเข่าหาตื้นนี่ค่ะลูก
ก็บ่ลงหาคุดแถวป่าเข้าซะ
กัน สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาคุยจิเหล่านำกันเด้อพี่น้อง แดดแห้งเลย
แดดแห้งเลยเพิ่นว่า
เด้ตื้นอยู่
ตื่นอยู่บ่
เนี่ยพี่น้อง
ยังแซ่บอยู่บ่เนาะ บ่ได้กินหลายมื้อเลยพี่น้อง
ตัวแม่
ตัวแม่
นี่ พูดละ
จักแล้วแล้วแต่
บ่ให้บ่
คันนาห่างคุดแล้วเลย ถ้าคุดจิหลอกกันเนาะ บ่ต้องนั่งก็ได้เพราะว่ามันบ่น่ะแล้ว มันบ่ได้เลิกเลย ป้าแดดแหมอีหลีเด้อนี่ค่ะ แหมแหมพี่น้องเอ้ย
มันบ่ได้เลิกพี่น้องเบิ่งดูพี่น้องต้องนั่งก็ได้ว่าซั่น
มันบ่ได้เลิกไหม
มันเลิกที่ใส่มาเบิ่งพี่น้อง
แต่มันคนเลิกเลย
มันเลิกอีหลีอันนี้
เหลืออะไรไข่ย้อย
อ๋อคันหน้าเลิกอีหลีพี่น้อง
อยู่ข้างหน้าน้ำเลิก ได้ฮอดระบ10โต
ได้แล้วมั้ง จกบ่กับพี่น้อง
บ้าขี้เข็บเด้อ
ฮะ
ขี้เข็บครบมือเด้อ
โอ้หรือบ่เอาดอก
ปะ
เอามาสิค่ะ
มันเลิกปวดลงผู้ลงบ่ ค่อยหา เปิดเลยจิโลหากินดุโพด
ไปพี่น้องไป
ดอกแค่หาหลายหลายช่วงนี้ดอกแค่ขาว ที่เจ้าแกงส้มค่ะ สิพาเลาะไปเบิ่งเนาะ
แถวไหหน้าแถวป่าเขามีแต่มาน้อยขวัญพี่น้อง
แถวให้หน้าแถวป่าเขาก็มีแต่มาน้อยให้ได้นี่ จักน้อยจักใหญ่เลย
หยุดหยุด เซ่เซ่ นี่แม่นี่แม่
นั่งดีๆเพิ่น มุม <laughs> โอ้มาหุ่มสิเพิ่นเลย
นี่ แย่งบ่ได้เด้ของมันนี่ บ่แย่งของกันจะได้ทันเลยเด้เพิ่น
ทันแล้วบ่
เฮ็ดเฮ็ด เดี๋ยว อ้าวทันแล้วนี่มัน ได้เลยพี่น้อง งานมา
แย่งกันกับ
เมื่อกี้นี่เพิ่นห่มจิหล่อนำกัน ตัวนี้มันขวัดซะจ่อยเห็นเรากันญาติมันพี่น้อง
ไป ห่าน ห่านดุร้าย
มาแม่มา
เพิ่นคิดว่ายังอยู่ได้ฮะ
หาเอาแล้ว
ให้ลุ่มนี่คือบ่หาบ่
ไป
นี่ให้ลุ่ม
เบิ่งเลยยังจะให้ เบิ่งให้นี่ก่อน ตลกกันเลย
เขาขุดขายสนั่นหวั่นไหวเลยนะ
เรื่องว่านี่
10 โตต่อพัน10 โตต่อบาท2 บาทแม่นว่าควรจะรอ
แมน คือมีซองหูว่ะ ได้ทันเลย
เห็นใช่บ่
เออ
ตื่นอะไรตัวเมียแล้ววะนี่
ตัวผู้
ตัวผู้นี่พี่น้อง จีโร่หรือว่าจีโปบ
มันมีซองหูได้ซองหูไว้
ลูกชายคอย ยามกลางคืนนี่จีโร่ห้องบ่ได้ ขวัดกินโลด
เบิดเลย มันก่อย
ท้องผ้าแจ่มใส
ตัวนี้แม่นบ่ ตัวนี้บ่แม่น เด้อมันมีสองบัว
มีสองโตบ่
แม่นบ่ตัวนี้
น่าสิแม่น
งงจริงเลยอ่ะ
หาขุดแถวเดินเทียงเขาเอง
มันเลิกได้
แก่ข้าวกันยังอีกรอบหนึ่งพอแหละ นี่เด้นี่น้ำมันมุมขวดนี่ นี่เด้
เฮ้ยนี่มา ลบสิคะ งับเอา งับ
ซับตีนหมาเด้อ <laughs> น้องมาน่ารักดี มม
ออกไปมุม
มมมม เจะน่ะคือขมังซับตีนเพิ่นออกซับดังออกเอา ควัด แย่งขนาดเลยได้ บ่ธรรมดา แย่งพี่น้องมีแย่ง
ใครสิทันก่อนกัน ห้ามบ่เห็นหูหรือบัดนี้
นั่น
นี่เบิดหูเลยบัดนี้
นั่นมันขึ้นแปลวป่ะจ๊ะ
ยัง ยับออกเด้อ มึงหลัดรถ
มาพาเบิ่ง มาขวัดจิหล่อ
ได้เดี๋ยวมึงจะคู่เทียม
ได้แล้ว ได้แล้วเด้พี่น้องน้ำเพิ่นนั่นเด้
อยู่นี่
ยาจะโดนห่าน
อุ้ย
น่าน น่านอย่าล้วน
ไวเลย
<laughs> อย่าล้วนกับเพิ่น
ตับก่อน กับห้างขาด ป้าให้หันเห็นอยู่
บ่ มีหนูบ่มีงูให้เพิ่นล่าเนาะเพิ่นก็ออกล่าจิหลอพี่น้องเอ้ย
กิโลพี่น้อง แม่นมาควายนี่
แม่นหรอบ่
คือเป็นหู
เป็นหูกับมันห้างได้มันเป็นหู
ที่นี่มันอย่างมัน
โคจิหล่อแน่นี่
เห็นปะ
แม่นบ่ฮะ
ที่ควายขี่
โคขี้ไก่ไปจ้ะ งัวเพิ่นก็เริ่มหลอกขึ้นมาแล้วเนาะ
มันเหม็นได้เป็นหูจะบอก
เพิ่นเริ่มหลอกขึ้นมาแล้วงัวก็ได้
ไปหาหมูว่านอกมันเลย มันบ่หา
เด่นนางดำนี่ฟอดแข้งขานี่
แม่นว่า
จังแล้ว
โอ้โห
โอ้ยควายจุกจี จุกจีขี้งูอ่ะ
นี่คือมันวัดกันเลย
ขวัดนางหมักขวัด
โอ้โหนี่มีลาย
อยากกินแกงอ่อมน้องงัวเด้ บรรยากาศ อยู่ทุ่งนา
มันว่าแมวใหญ่กี่หรอ
บุคอยมีเนาะ ไม่ได้ในควร เบิ่งทองผ้าเนี่ย
แม่นบ่
ทองผ้างามงาม
ดูเขาตา
ข้าวยังเหลืออยู่20 กว่ากระสอบเนาะอีกรอบหนึ่งกับผู้ที่เบิด
เมื่อวานนี้แม่ว่ามาหาทุกคนผมมาขุดจีหล่อพี่น้องเลยนะ
แถวนี้ได้
เขาเป็นไงไหม
ตรงใหญ่หนึ่งได้แล้วเนาะเพิ่นได้แล้ว เพิ่นก็น่าสิพ่อขวอยู่แล้วมันนี่พูดลอยหัวนี่บ่พูดแถวนะ แถวผู้ใด ไป
เขาขุดชายวันนี้หลาย
นี่ มาผ่าน ดีดีบ่มีแล้วลูก ข่อยล่อให้น้ำมันแห้งเบิดข่อยสิขุดกระปูไปดอง ดองไว้สตำมะหุงยามแรงสตำมะถั่ว ดองน้ำปลาเนาะพี่น้อง แซ่บๆดองเอง กระปูยามนี่มันสิมันนะ มันก็สิเซะ
ทุกคนขอเอาเขามากกว่า
<laughs>
ทำเวลาแล้วนี่ จะได้ลงไปที่หลอกนี่ตัวนี้เลยแพท
ตื่นอะไรหรอไหม
นี่
พันเลย
ตาทมให้อยู่บ่นี่
บ่ทมก็ได้
ปิดหน่อยหนึ่ง
ขั่วมันสิแซ่บดีเนาะเพราะว่า จิ้มแจ่วหมกพริกดิบโอ้ขักหลาย
น้ำกรอบ
มันกรอบ
มันขวดมือได้ยังนี่
จักขวัดเมื่อใดขวัดเมื่อเช้านี่หรือว่าขวัดเมื่อคืนนี่
มันกินไปแล้วไง
แม่มันกินแล้วบ่มันจังบ่ขวัดต่อ
ก็ตื่นเถอะนะ
มุมมุม ไปนอนกองเพื่องให้เบิ่งดูมุม มุนกับกองเพื่องให้เบิ่งดู มีบ่ คือบ่ค่อยเห็นข่วย ป่นกินก็แซ่บเนาะกินกับผักกับหยัง สำหรับผู้ใด
ก้อยกิโล ได้ลายมันก้อย
มักป่น ก้อยก็แซ่บ
เออมันคือมีสองหูสองวัน
สองหูแล้วมันมีหู หูตัวเมียแล้วก็หูตัวผู้มันมากล้วยชุกบ่หรือหยังวะ
ตัก หูจริงหูปลอม เดี๋ยวญาติคอยได้
ซ้อมญาติอยู่
ยับออก ยับออกนะแม่ จะมันแล่นไปหูได้แล้วบัดนี้
ควัดได้นี่มันกินเลยได้นี่ฮะ ชุมเพิ่นนี่
ทันแล้วพี่น้อง
ทันเลยเด้ได้แล้วเนาะตัวแม่
ตัวแม่ คือว่ายังอยู่เบิ้งอันนี้ดู
อันนี้ตัวผู้อีกบ่เนี่ย
สุดเลย
สุดเลย สุดเลยเนาะ ญาติเอาน้ำมาคันว่าหาบ่ได้แล้วญาติเอาน้ำมา
ขวดกระปูบ่วะ บ่มีหูได
บ่มีหูกับบ่มีหยังขวัดไปละล่ะขวัดกี่ตัว
ตลกโควิดนะป้อลาย
ยามมันเกิดใหม่ฮะได้ มันเกิดมาใหม่ฮัน
เออ
มันยังน้อยฮะมันแซ่บได้จะหล่อยำน่ะมันแหง
เขาคิดใจจะให้นี่มันลายเลย
<laughs>
ช่วงบ้าน นอนหน้าฮะ
บ่มีเนาะแถวนี้
ไม่มี
ไม่ค่อยมีข่วย
มันลงไปหลุมแล้ววะ
จังมันไปเสบิด
ขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มแทน
ข่อยสิมากินมะกล้วยสุกมะกล้วยสุกคาต้นเหลืองอยู่พี่น้อง นี่ไงเหลืองอยู่ มะกล้วยเหลืองอยู่ นี่พี่น้องเหลืองอยู่
เอาแต่ตัวมันชุกโบแมน
ฮักเอาบดเครือมันนี่แหละ
เอาไปบ่มเลยวะ ปาดมันเสาะเอาวะ
เออเสียมเชอะ กล้วยเหลืองเสือเอาเป็นเครือหันเด้อ มะกล้วยชุกคาเครือ
ทุกคนเขาจ่อยมาเมื่อเช้านี่มาไล่งัวบ่เห็นพี่น้องเบิ่งแต่งัว
บ่เห็นไหม
กระแนมเข้ามาอยู่แต่บ่ได้เห็น เสาะเลยเนาะ
เสาะรถ
โอ้
ตอนนี้ให้ใช้จอย
อ้าว พี่น้อง
เสียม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 ขาเครือมะกล้วย เสียมขาเครือมะกล้วยน้ำย่อยหยัดหยัดนี่แหละในย่ำนี่แหละกินดีกระเพาะเข้าใจปะ เห็นปะวะคันที่แม่นมะกล้วยตกซับหน้าเด้อ เด้เด้ดึงอารมณ์ยายตกซับหน้าคนละเนาะ อ่านเรียบร้อย <laughs> นักเกือบกล้วยจนเส
อย่ามันหัก
นี่เนาะเพิ่นได้เครื่องกล้วยมาเลยพี่น้อง
ได้หมักกล้วยมาเลย
อ่ะ มากล้วยกินมึงดูหวานบ่ มากมันบ่ตึงดอกพอมากล้วยมันหลายปีแล้ว
โอ้บอพี่น้อง
แผดสาม
แผดสามอันนี้แผดสี่
<laughs> นี่
แผดสาม
แต่มากล้วยแผดเลย
มีแต่มากล้วยแผดบุกล้ากินเด้อ กินแต่แผด
มันบ่ค่อยเป็นเครือใหญ่ไปได้เพราะมันเนื้อหัวโพนเนาะมันหลายปีเลยเด้
โอ้ยคำหลอกให้ได้กินกับข้าวตอนเที่ยงนะพี่น้องโอ้ยเสียดายดิ
เนาะ คือสิหวาน
โชคบดีกินอ่างก็เห็นกัน
กินอ่างมือกองเป็นอะไร หวานอยู่บ่
งานแซ่บไหม
แม่นดิ เบิ่งสิชิมเบิ่งชิมเบิ่งก่อน
แซ่บดีเห็น
แซ่บ
แซ่บ กินอีกหมากหนึ่ง
แซ่บหวานพี่น้องหวานหวานหอมหอม
กินอีกแล้วหมากหนึ่งหมากที่ชอง อ๋อแซ่บเลยพี่น้อง
หวานหอม
เพื่อฮอดเที่ยงหน้าเรียนเบิดวีหนึ่ง
มันจุกก็คือหวานนี่เนาะมันตึงคักเลยเด้
ห่อข้าวต้มนี่
มันตึงเลยเนาะ ไป จะจอยกินชองแล้วคอยหมากเดียวพอแล้วหิวน้ำ
เอาไปห่อข้าวเหมาก่อน ยังอยู่
บ่ ห่อแล้วทอดก็ได้
เดี๋ยวเอาไปให้กินน้ำ
กำห่ออะไรบ้านี่ มาหาญาติน้ำไม้อีกแล้ว นี่บักมุม
หลบไป โอ้ยเสียมบ่ทันบักมุมแล้วแหละ
ไม่ได้หาซับ เชียมกระหลอดน้ำตลอด
ถูกมากล้วยรุดเลยพี่น้อง
ดุดคามากล้วย
ใช่นี่ค่ะ
เห็นบ่โห
พี่น้อง
ขี้แตก
ขี่บริแตกบักมุมขวดขึ้นมาเลย
แม่นบ่
เฮาบ่เห็น
แม่นมันตายคาหูบ่บ่หรอมั้ง
บ่ได้ตายเนี่ย
เออโอ้ ตอนนี้กะคุดจิหลอกอะ หลอกมาแล้วเนาะพี่น้องที่ฮอดเทียงได้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะว่าเพิ่นได้ลายสำใด ฮะ
แม่เราจะไปบ้านนู้
ได้หวยนี่ หัวตื่นกล้อง
ตื่นเขา
หัวตื่นกล้อง สงสัยมันคิดว่าข่อยเป็นพี่บ้า ใหญ่ไว้อยู่ได้งัวนี่ งัวกระโดนกระเด็น ก็น่ารักของมันอีกแบบเนาะ ปลังปังแปง เก็บขี้งัว รอบนี้ชิบค่ำว่าเมื่อยอีกบ้านนี่ ฮอดเที่ยงแล้วพี่น้อง นี่เนาะผลงานเพิ่นก็ได้พอขัวได้พอป่นอยู่ได้พี่น้อง ลายเติบอยู่เนาะถือว่าพอกิน โตก็มีแต่โตใหญ่ๆนั่นแหละ โอเคเนาะพี่น้องหลังจากที่พาเบิ่งสาวจอยเพิ่นขุดจีโป่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สรุปจีโป่มเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เฮาก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆอยู่เทิงนาเฮาแหละ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮาเนาะพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีสวัสดีพี่น้อง